ช็อกโกแลตชิพ อาจจะบ่ค่อยเป็นก้อนนะพี่น้องมันแข็งเพราะว่า เพิ่งเอาออกจากตู้เย็นค่ะ แข็งมากพี่น้อง แข็งมากเลย มาเบิ่งใกล้ๆพี่น้อง ช็อกโกแลตชิพ ฮ้อนๆก็ต้องกินแบบนี้แล้วนะจ้า บ่เป็นก้อนดอกพี่น้องเอ้ย เราชอบมาริลาช็อกโกแลตชิพพี่น้อง ทุกคนเขาชอบช็อกโกแลตชิพมาริลา น่ากินมาก น่ากินมากทุกคน อร่อยเวอร์ เดี๋ยวให้ดูนะทุกคนนะ เนี่ยจ้ะ เสร็จแล้วเราก็จะใส่กล้วย กล้วยราดหน้านะคะ เอ็ดกินง่ายๆจ้ะทุกคน มีทั้งประโยชน์และชื่นใจ เราจะใส่กล้วยประมาณสักลูกหนึ่งเนาะ ช็อกโกแลต ไอติมช็อกโกแลตชีส ช็อกโกแลตชีสนะคะ ใส่กล้วยหอมใส่น้ำผึ้ง กล้วยก็กล้วยที่บ้านเราปลูกเองนะคะ น่ากินมาก อันนี้เราก็หั่นเสร็จแล้วจากกล้วยนะคะ อันนั้นก็จะเป็นช็อกโกแลตชีส สั่งมา3กล่องนะคะทุกคน 2กล่องนี้ก็จะกินกันได้ 1กล่องกินได้2คนค่ะ ยั่วๆไหมจ้าพี่น้องไม่มากไม่น้อย กินให้อร่อยหวานชื่นใจ สวัสดีค่ะ มาเด้อจ้าวันนี้กินแล้วจ้า ไอติมเรียบง่าย ช็อกโกแลตชีสใส่กล้วยหอม ใส่น้ำผึ้งจ้ะ ยั่วๆจ้ะทุกคน แซ่บแน่นอน จะบอกว่าแซ่บแน่นอนก็ไม่ใช่ บอกว่าหวานอร่อยชื่นใจ อร่อยทุกคน กล้วยหวานมาก เข้ามา หวานอร่อยชื่นใจจ้ะทุกคน กล้องมันขาวไปเนาะพี่น้อง
กล้วยแช่เย็น